มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลและป้าแต๋นเคลียร์ดราม่าชีวิตดีมีบ้านใหม่ เพราะเอาคนตายมาหากินได้ขึ้นคอนเสิร์ตจินตหรา ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจนะคะสำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ที่ตอนนี้ยังคงหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ ซึ่งก็มีหลายคนนะคะตกเป็นผู้ต้องสงสัยและหนึ่งในนั้นก็คือลุงพล แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงพลกลับมีแฟนคลับ แถมยังมีคนบริจาคสร้างบ้าน ไม่พอแค่นั้นนะคะ ยังมีคนทาบทามลุงพลให้เป็นนักร้อง แต่งานนี้จะเป็นการเอาคนตายมาหากินหรือไม่นั้น แล้วลุงพลมีหลักฐานอะไรมายืนยันความบริสุทธิ์ใจของตนเอง ทั้งหมดนี้นะคะ ลุงพลได้ควงป้าแตนมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์วันนี้วันครบรอบหนึ่งร้อยวันการเสียชีวิตของชมพู่ ทางครอบครัวได้มีการเชิญลุงพลและป้าแตนไปร่วมงานด้วยหรือเปล่า ซึ่งลุงพลเองบอกว่ามีแค่ชาวบ้านทั่วไป ที่ทางพ่อแม่ได้ไปขอความร่วมมือมาร่วมทำบุญ ส่วนที่บ้านก็ไม่ได้เข้ามาหา แสดงว่าเชิญชาวบ้านไปร่วมบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันของน้องชมพู่แต่ทางลุงพลและป้าแตนไม่ได้ไปร่วมงานใช่หรือไม่ ซึ่งลุงพลบอกว่าวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของผม เราก็ได้ไปทำบุญกัน วันนี้ครบรอบหนึ่งร้อยวันน้องชมพู่แล้ว ในส่วนของลุงพลและป้าแตนที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กรู้สึกอย่างไรบ้าง ลุงพลบอกว่าที่ผ่านมาทางครอบครัวเรากับครอบครัวของน้องชมพู่ก็สนิทสนมกันดี เรียกได้ว่าเราไม่มีอะไรที่ขุ่นข้องหมองใจกัน เราเองดูแลกันและกันอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่นึกถึงภาพที่เราได้เห็นก็รู้สึกเป็นห่วง ขออนุญาตย้อนกลับไปถามถึงวันเกิดเหตุช่วงน้องชมพู่หายไป วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมช่วงสายๆตอนนั้นทำอะไรอยู่บ้าง ลุงพลบอกว่าทางผมกับป้าแตนไปกรีดยางตั้งแต่ตีสาม หลังจากนั้นก็กลับมาใส่บาตรที่บ้าน ซึ่งช่วงเวลา แปดโมงกว่าๆเราได้มีการโทรนัดหมายกับแม่น้องชมพู่ไปสวนมันสำปะหลังที่อยู่กันจนถึง เก้าโมงกว่าก็แยกย้ายกัน คือช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปทั้งลุงพลป้าแตนและแม่น้องชมพู่ ก็คือยังอยู่ด้วยกันใช่ไหม ลุงพลตอบว่าใช่ครับ และถามต่อว่าคนที่เจอน้องคนแรกคือลุงพล เห็นบอกว่าตอนนั้นสติแตกไปเลย ความรู้สึกตอนนั้นจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรบ้าง ลุงพลบอกว่าหลังจากที่ได้ออกค้นหาน้องชมพู่ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ ก็มีชาวบ้านชื่อว่ายายตุ่นได้โทรศัพท์มาบอกว่าเจอรองเท้าเด็กบนภูเขา ณ ตอนนั้นเราเองไม่รู้ว่ารองเท้าที่เห็นเป็นของชมพู่หรือเปล่า เราก็มีความหวังว่าถ้าเป็นภูเขาใกล้ๆบ้านเราก็มีโอกาสเป็นของน้อง ตอนนั้นชาวบ้านก็พร้อมใจกันขึ้นไปดู วันนั้นขึ้นไปเป็นชุด เดินเรียงไปแถวยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน ระหว่างทางที่เราขึ้นไปเวลาพลบค่ำพอดี พอขึ้นไปถึงใกล้จุดที่พบรองเท้าได้มีการนั่งพักแล้วก็ปรึกษา แล้วก็รอคนอื่นเดินมา ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลามืดพอดี ทุกคนก็เตรียมใช้แบตใช้อะไร บริเวณภูเขาตอนนั้นไม่มีหญ้าอะไรรกมากมาย ทุกคนก็มองเห็นกันหมด แล้วก็ได้เดินขึ้นไปตรงจุดที่ทางชาวบ้านได้ซ่อนรองเท้าเอาไว้ ยายตุ่นเองได้ให้เหตุผลไหมว่าทำไมต้องเอารองเท้าไปซ่อน ลุงพลบอกว่ายายตุ่นบอกว่าเข้าไปหาของป่า เขาบอกว่าเห็นรองเท้าสภาพดีคาดว่า อยากจะเอาไปให้ลูกหลานที่บ้านก็เลยเอาไว้ก่อนไม่รู้ว่าเป็นรองเท้าใคร หลังจากที่ขึ้นไปตามหาจู่ๆลุงพลก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัย ประเด็นนี้เองผมก็ไม่ทราบเหมือนกันที่จู่ๆผมก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาของแม่น้องชมพู่ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีเหตุผลอะไรข้อมูลอะไรทางแม่น้องชมพู่ได้รับรู้มา แล้วทำไมแม่ชมพู่เปลี่ยนไปจากคนอื่นมาเป็นเรา เมื่อหันไปถามป้าแตนนะคะ ที่ถามว่าเป็นพี่น้องกับแม่ชมพู่ เพราะอะไรความคิดตรงนี้ถึงเกิดขึ้น ป้าแตนบอกว่าอันนี้ไม่เข้าใจกับน้อง เราเองอยู่ด้วยกันตลอดไม่มีอะไรเป็นเหตุผลที่จะทำร้ายหลานได้ ก็ยังตอบไม่ได้ว่าน้องคิดอะไรอยู่ ใครมาพาให้คิดหรือว่าอะไรก็ตามที่มาสงสัยลุงพล คือที่ทุกคนเริ่มสงสัยลุงพลเริ่มมาจากแม่น้องชมพู่ถูกไหมคะ ป้าแตนบอกว่าน่าจะใช่ ต้องเป็นเจ้าตัวถึงจะคิดอย่างนั้นได้เพราะว่าเขาเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต แต่เราเองไม่รู้เลยว่าเขาไปสงสัยได้อย่างไร เพราะว่าเกิดความสงสัยในฐานะที่เป็นป้าแตน แม่น้องชมพู่เป็นพี่น้องกัน เราเองได้มีการเคลียร์ใจกันไหม หรือว่าถามตรงๆไหมว่าเพราะอะไรถึงมาสงสัยสามีของเรา ป้าแตนบอกว่าไม่ถามตรงๆค่ะ ส่วนมากจะคุยผ่านแม่กับพ่อมากกว่า แต่ก็ไม่ได้คำตอบกลับมา แล้วคุณตาคุณยายวิเคราะห์อย่างไรบ้าง ป้าแตนบอกว่าตากับยายก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าฝั่งแม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้บอกอะไรค่ะ ความรู้สึกของเราก็คือตอนนั่งดูข่าวอยู่ก็รู้สึกว่า อะไร เราเองไม่รู้ก่อนเลยว่าจะโดนคิดกับตัวเองแบบนี้ แล้วคนในหมู่บ้านเขามองอย่างไรบ้างคะ ป้าแตนบอกว่าเอาจริงๆเราไม่กล้าที่จะมองใครเลย รู้สึกเหมือนอยู่กับคนแปลกหน้าเยอะๆ บางคนก็สงสารเราบางคนก็ใช่หรือเปล่า มีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนชาวบ้านกกอกเหมือนจะแบนลุงพล ตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนใช้ชีวิตกันอย่างไรคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็ใช้ชีวิตกันปกตินะคะ เขาไปทำไร่ทำสวนเหมือนคนทั่วไป ลุงพลบอกว่าตัวผมกับป้าจะคอยดูว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานไปถึงไหน ตรวจสอบมีการมาขอหลักฐานตรงนั้นตรงนี้ ก็อย่างที่เป็นข่าวเราก็โดนทางเจ้าหน้าที่มาตรวจค้นรถ มาค้นที่บ้าน มาเอาหลักฐานต่างๆ ผมเองก็พยายามดูว่าทางเจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานจากคนอื่นไหม หรือว่ามันมีแต่เราหรือเปล่าที่ต้องมาเก็บหลักฐาน เราเองก็ชอบอยากรู้อยากเห็นก็เลยมีการตรวจสอบว่าไปถึงไหนแล้ว ซึ่งเขาก็ทำแบบนี้กับทุกๆคน ใช่หรือไม่คะ ลุงพลบอกว่าอันนี้ผมทราบเบื้องต้นก็คือ มากที่สุดก็คือตัวผม ซึ่งวันที่มาค้นรถที่บ้านไม่ได้มีหมายค้นหรือว่าอะไรทั้งสิ้น มาในลักษณะที่บอกว่าอยากจะมาคุยด้วยปรึกษาเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจจะไม่คุยเยอะ แต่ว่าไปๆมาๆก็มีการพิสูจน์หลักฐานมาล้อม แล้วก็มาตรวจค้นที่บ้าน ผลสรุปยังไม่ออก ไม่ครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็รู้นิสัยผมดี ผมจะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา ถ้าอันไหนไม่ใช่ความจริง ผมจะเดินเข้าไปปะทะที่บ้านเลย ผมจะเป็นคนที่ชอบความจริง เรื่องอะไรไม่เป็นความจริง ผมจะไม่ยอมให้เรื่องดังกล่าวมันบานปลาย ผมเองต้องพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจน ทุกอย่างก็จะจบและทุกคนก็จะกลับมาคุยกันเหมือนเดิม มีคนเห็นใจลุงพลตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นแฟนคลับ ลุงพลบอกว่ารู้สึกดีใจในสิ่งที่เขาพยายามต่อสู้ทุกอย่าง มันก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เขายังเห็นความถูกต้อง มันควรจะมาเหนือทุกอย่าง มีคนนำรูปของลุงพลตอนสมัยหนุ่มๆไปเปรียบเทียบกับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ ป้าแตนบอกว่าก็เฉยๆ อยู่ด้วยกันมานานแล้วค่ะ ลุงพลบอกว่าเรารู้จักกันตั้งแต่ปีสี่ห้า ปีสี่เจ็ดก็แต่งงานมีลูก และเมื่อถามป้าแตนว่าใครหล่อกว่ากัน ป้าแตนเองก็ตอบว่าจะสู้ลุงได้ยังไงคะ เมื่อถามว่านอกจากสร้างบ้านแล้วมีผู้ใจบุญเอาเฟอร์นิเจอร์มาให้ด้วย เห็นว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ป้าแตนและลุงพลมีโอกาสได้นั่งโซฟา ใช่ค่ะ คือเราไม่เคยมีทุกอย่างในบ้านใหม่หมดเลยค่ะ ตอนที่นั่งโซฟาครั้งแรกรู้สึกอย่างไร ลุงพลบอกว่าก็ภูมิใจที่เรามีโอกาสมีโซฟาเป็นของตนเองอีกครั้ง ก็ภูมิใจกับทุกคนที่ได้ส่งของทุกอย่างที่มีค่า ถึงแม้เป็นสิ่งเล็กๆ แม้แต่กำลังใจที่ไปหาที่บ้านเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเรา ลุงพลและป้าแตนบอกว่ายังคงยืนยันครอบครัวของเราเอง ไม่ได้เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น มีคนเอาเราไปแอบอ้างไหม ลุงพลบอกว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันจริงๆ และวัตถุประสงค์ที่เขาแอบอ้างผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ยังคงมีความกังวลใจอะไรอยู่หรือเปล่า ลุงพลบอกว่าก็มีความกังวลเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งมันผ่านมา เก้าสิบ วันแล้ว ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ต้องเก็บหลักฐานอะไรอีกเยอะ เราเองก็ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ ซึ่งมันนานมากสำหรับเรา ถามว่าทุกวันนี้เราทำงานปกติไหม ก็ไม่ได้ทำงานอะไรที่บ้านครับ ตอนนี้รับแขกคนที่มาให้กำลังใจที่บ้าน แล้วก็รอดูความคืบหน้าของเจ้าหน้าที่ และตั้งแต่เกิดเรื่องเองไม่ได้กรีดยางเลย ถ้าเรื่องยังเป็นแบบนี้ จะทำงานกันยังไง ลุงพลกับป้าแตนยังมีความหวังไหมคะ ที่จะจับตัวฆาตกรตัวจริงได้ ลุงพลบอกว่าก็มีความหวังครับ เรื่องเวรกรรมมี ป้าแตนเองบอกว่าคนที่ทำเขาต้องรับกรรมที่ทำกับหลานของเรา มันต้องมีคนทำ ดูจากสภาพแล้ว เขาจะขึ้นไปข้างบนไม่ได้แน่คนเดียว ป้าว่าเจ้าหน้าที่เองก็ต้องหาจนเจอ เสียใจหรือเปล่าคะที่มีคนกล่าวหาเรา ลุงพลบอกว่าทุกวันนี้เฉยๆครับ รู้สึกเฉยๆกับสิ่งที่คนอื่นกล่าวหาเรา ซึ่งผมเองก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตนเองอยู่แล้วว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ป้าแตนบอกว่าเราเชื่อมั่นกันมาตลอด แล้วก็มั่นใจด้วยว่าลุงไม่ได้ทำ ทุกคนจะมองอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้อยู่กับเรา เราก็ไม่ต้องอะไรมากมาย เราใส่ใจคนที่ครอบครัวของเรามากกว่าค่ะ ให้กำลังใจกันและกันอย่างไรในวันที่กระแสสังคม และกระแสสังคมในชุมชนหมู่บ้านช่วงแรกๆมองว่าเราเป็นผู้ต้องสงสัย ป้าแตนบอกว่าไม่ต้องคิดมากค่ะ ลุงพลบอกว่าไม่ต้องคิดมากอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด คนจะพูดก็ให้เขาพูดไป สิ่งไหนที่จริง สิ่งไหนที่ไม่ใช่ ทุกอย่างเวลา จะตัดสินมันเองค่ะ ถ้าวันนี้มีคนเข้าใจเราในแบบที่ไม่เป็นความจริง ลุงพลและป้าแตนจะบอกอะไรกับพวกเขา ป้าแตนบอกว่าเราห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ ลุงพลบอกว่าอยากจะฝากเกี่ยวกับโลกโซเชียลว่าการดูข่าว ซึ่งข่าวทุกวันนี้มันมีทั้งข่าวจริง และข่าวปลอม อยากจะให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าคนดูข่าวทุกวันนี้จะรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงทุกอย่าง เป็นไปตามกระบวนการ ยุติธรรมต้องรอเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้น ลุงพลกลายเป็นคนดังถึงขั้น พี่จินตหราพูนลาภมาเชิญลุงพลไปร้องเพลงที่คอนเสิร์ต ลุงพลบอกว่าก็มีผู้จัดการส่วนตัวของจินตหราพูนลาภมาที่บ้าน แล้วก็มาคุยเรื่องว่าการร่วมงานวันที่หนึ่งกันยายน ผมก็ได้ตอบรับทางผู้จัดการไปแล้วว่าจะไปร่วมงานด้วย เราเองมีโอกาสเห็นลุงพลเป็นศิลปินเดี่ยวไหมคะ ลุงพลบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับเวลา เอาจริงๆ ลุงพลกับป้าแตนรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ ลุงพลบอกว่าเท่าที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับครอบครัวน้องชมพู่ มีช่วงหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ปรึกษากับครอบครัวของเขา ก็ไม่ได้คิดเป็นกังวลว่าไปสงสัยใครเป็นพิเศษเพราะว่า ตัวผมเองกับป้าแตนเราก็อยู่กับครอบครัวของเรา ซึ่งเราไม่รู้ว่าครอบครัวของพ่อกับแม่น้องชมพู่นั้น เขาไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า หรือว่าไปทะเลาะกับใครรุนแรงถึงขนาดมามุ่งหมายเป้า หมายชีวิตน้องชมพู่หรือเปล่า เราคิดว่าตัวคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ทราบไหมคะ ลุงพลบอกว่าผมเชื่อว่าทางพ่อแม่น้องชมพู่เป็นคนที่ให้คำตอบดีที่สุด ป้าแตนมีอะไรอยากบอกกับลุงพลบ้างหลังจากที่ผ่านเรื่องราวมามากมาย ไม่มีอะไรค่ะ เราก็อยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันมาหลายปี ครอบครัวของเราก็ยังคงอบอุ่นสำหรับป้าเหมือนเดิม เราก็สู้ด้วยกันไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับลุงแล้ว อยากภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทุกอย่างอยากให้ชมพู่โดนจิตโดนใจคนที่ทำกับชมพู่ ให้เขารู้สึกผิดหรือว่าให้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำลงไปกับชมพู่มันยากเกินเยียวยาแล้ว ซึ่งตอนนี้มันหนักมาก ครอบครัวของเราเองก็โดนมาหนัก ครอบครัวชมพู่ก็เช่นกัน อยากให้ชมพู่ซึ่งอยู่บนสวรรค์ ไปแบบไม่ต้องห่วง เราเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยยังคงดำเนินต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครอบครัวของเราเอง ครอบครัวชมพู่เองจะได้รับความยุติธรรมครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ